ตอนนี้เหรอคะ คือตอนเนี้ย40กว่าแล้วค่ะ
โอ้
ลงไป40กว่าโลแล้ว เกือบจะ4 เดือน ใช่ แต่คือมันไม่ได้ลดแบบเร่งเร่งนะคะก็คืออาทิตย์หนึ่งก็ลด บางอาทิตย์ก็ลดแบบ โลหนึ่ง2 โลอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่มันก็แบบมาเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าเราแบบไม่ได้เร่งกับมัน ก็คือในหนึ่งอาทิตย์ก็คือค่อยๆไปค่อยๆไป บางอาทิตย์อย่างที่มี week ที่แบบว่าไปซ้อมคอนเสิร์ตที่เราเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนะคะ ก็จะแบบว่า week นั้นก็จะลดเยอะหน่อย เพราะเราออกกำลังกายเยอะมาก เราซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง week ไหนที่แบบว่าเราแค่ควบคุมแคลอรี่ เรากินทานผักทานผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่า2 โล3 โลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเก็บ ตรงนั้นไปเราก็ไม่ได้แบบว่าไปเครียดไม่ได้ไปกดดันกับมันอะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่าแผนระยะยาวดูอยากให้กลับไปตั้งเป้าให้เท่าที่ตัวเองเคยทำไว้ได้ก็คือช่วงประมาณ 80 ใช่ แต่ก็ ไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ก็ไม่กดดันตัวเองมากดีกว่า ใช่ค่ะ ตอนแรกอะคิดว่ามันจะเหนื่อยกว่านี้ คิดว่ามันจะยากกว่านี้ แล้วก็ พอได้ทำจริงอ่ะ มันไม่ยากเหมือนที่คิด เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้ทรมานนะคะก็คือเราก็ยังได้กินอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ยัง กินอาหารอร่อยอยู่ คือทุกอย่างที่เรากินเนี่ยมันยังอร่อยเหมือนเดิม แต่แค่ว่า เรารู้สึกว่า มันถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแล้วอะค่ะ อย่างที่บอกว่าแบบ พอมาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนอะเราก็จะแบบ มันมีความคิดในตัวเองว่าแบบว่า เราจะกลับไปกินเหมือนเดิมจริงหรอ เรามาแบบเราก้าวมาครึ่งทางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความคิดที่แบบว่าคอย support ตัวเองอยู่ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราลงรูปหรือลงคลิป อย่างเช่นแบบทริปลอนดอนล่าสุดเนาะ หนูก็จะกลับมาลงคลิปเต็มตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็มาคอมเมนต์แบบ support กันอะไรอย่างเงี้ยดูก็อ่านแล้วหนูก็แบบ
มีกำลังใจ
เออ มีกำลังใจในการไปต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยหนูเวลาขึ้นเครื่องบินกับพี่นัทเนี่ยนั่ง business จะเกรงใจจะไม่กล้านอนมากหนูจะนั่งข้างพี่นัทตลอดพี่นัทจะรู้
คือชีจะไม่หลับเลยเพราะว่าชีกลัวแบบรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะเพราะน้องเป็นคนขี้เกรงใจมาก
เพราะกลัวกรน ใช่ ใช่
แล้วพอน้องน้ำหนักเยอะเนี่ยเวลาน้องหลับก็จะมีแบบเสียงดังนิดนึง
กรนแบบคือมันแบบมันเหมือนเราสำเร็จในใจลึกๆก็แบบพี่นัทมาบอกตอนถึงที่นู้นว่าแบบว่า แกไม่กรนแล้วนะรอบล่าสุดรู้ตัวไหมเนี่ยว่าไม่กรนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจริงเหรอคือแอบจะร้องไห้ในใจนะแล้วก็มีอีกเรื่องที่แบบพี่นัทหรือเพื่อนรอบตัวหนูแบบเซอร์ไพรส์ก็คือเวลาเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแบบว่าเริ่มแบบมีการแบบดูแคลอาหาร เริ่มแบบว่าดูหลัง ใช่เริ่มแบบนับแคลว่าแบบเออถ้าเรากินแคลเท่านี้วันนี้เรามีแคลเท่าไหร่คือพี่นัทก็คือตกใจว่าแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไร อันนี้คือจริงจังไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็แบบพี่นัทมันต้องซีเรียสเราต้องห้ามกินเกินแคลเท่านี้นะอะไรเงี้ยใช่ค่ะหนูเป็นจริงจังถึงขั้นนั้นเลยคือหนูอาจจะแบบพยายามไม่กินอะไรที่ปรุงเลยหนูจะกินแบบผลไม้แทนหรือว่าถ้าโยเกิร์ตก็จะโยเกิร์ตที่แบบว่าอ่ะอันนี้มีแคลเท่าไหร่ใช่ค่ะก็จะแบบเป็นเรื่องกินก็คือกลายเป็นจริงจังไป